นะคะถ้าตัวคุณเองนะคะรักตัวเอง คุณจะดูมั่นใจดูสดใสและโลกก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาด้วยโอกาสที่ดีๆและคนดีๆเข้ามาหาคุณนะคะถ้าคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะดึงดูดแต่สถานการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าไร้ค่านะคะย้ำๆซ้ำๆเหมือนจักรวาลแกล้งเล่นละครรีรัน อันนี้ จริงๆแล้วจักรวาลก็ไม่ได้แกล้งคุณ แต่กำลังส่ง นะส่ง ในเรื่องราวบททดสอบหรือเหตุการณ์สถานการณ์ซ้ำๆมาเพราะ กำลังบอกว่าคุณกำลัง แก้ไม่ถูกจุดนะคะเปลี่ยนวิธีการแก้สักหนึ่งองศา เปลี่ยนวิธีการรับมือใหม่ ถ้าคุณรับมือใหม่ได้กับปัญหาเก่าๆที่มาแล้วมาอีกซ้ำซากจำเจ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มานะคะถ้าคุณเปลี่ยนการรับมือใหม่นะคะปัญหาตอนนั้นหมดจดปัญหาเก่าจะไม่มา แต่คุณจะไปเจอด่านใหม่